ตอนนี้นะครับรถไฟขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานีปลายทางกรุงเทพนะครับ กำลังจะลอดสะพานเกือกม้าด้านหน้านะครับของชุมชนบ้านสวนกล้วยนะครับ แล้วกำลังลอดสะพานยกระดับนะครับสาย นครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ขบวนดีเซลรางนะครับด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับเป็นรถนั่งปรับอากาศทั้งขบวนนะครับ หรือว่าที่ใครหลายๆคนเรียกว่าไฮโซสุราษฎร์ธานีนะครับ กำลังจะผ่านบริเวณ ชุมชนบ้านเม็งนะครับแห่งนี้นะครับ ส่งสัญญาณหวีดมาแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ นี่นะครับด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ ผ่านชุมชนบ้านเม็งไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับ